สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันดีอีกวันนะคะ เก่งก็มีโอกาสได้เปิดร้านข้าวหน้าเป็ดอาหารปักษ์ใต้ ครัวคุณ稔ญ์พัชชานะคะ สถานที่ตั้งอยู่ตรอนวนครนะคะ ซอยตรงข้ามซอยไทยธานี 35 ติดกับไพเวซี่นะคะ ถ้าเพื่อนๆหรือใครผ่านมาย่านนี้นะคะ อยู่ในไทยธานี เปิดบริการตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มนะคะ มีกาแฟสดอาหารใต้แล้วก็ที่แบบขึ้นชื่อมากก็คือข้าวหน้าเป็ดนะคะ ถ้ายังไงฝากร้านด้วยนะคะตรอนวนครนะคะปักหมุดมาได้เลย ครัวอยู่ด้านหน้าชื่อครัวคุณ稔ญ์พัชชานะคะ ฝากอุดหนุนด้วยค่ะ
พี่อรดีออกมา เอาไม่ให้จอดแถวนี้เหรอ ไม่ เดี๋ยวให้นายก ทะเบียนรถ เขียนทะเบียนรถแกพอดีเลย 5995
มาละโวยมาละวาคำรณวิทย์เขามาอาสาเปลี่ยนแปลง พัฒนาปทุมธานีเลือกอบจคราวนี้คำรณวิทย์เข้ามาแรง ปทุมธานีบ้านเราจะก้าวหน้าคำรณวิทย์อาสาพัฒนาให้ก้าวไกล ชีวิตที่เหลือเพื่อปทุมธานีพร้อมทำงานเต็มที่ซื่อสัตย์โปร่งใส ตั้งใจมาแก้ปัญหาปทุมเสียเวลามานานมากมายพี่น้องชาวปทุมธานีทั่วทุกพื้นที่คำรณวิทย์นี่ห่วงใย เลือกนายกอบจคราวนี้เลือกคำรณวิทย์ มาละโวยมาละวาคำรณวิทย์เขามาอาสาเปลี่ยนแปลง พัฒนาปทุมธานีเลือกอบจคราวนี้คำรณวิทย์เข้ามาแรง
มีนโยบายหลายด้านครอบคลุมพัฒนาเมืองปทุมให้เปลี่ยนแปลงก้าวไกล พัฒนาแผ่นดินถิ่นเกิดให้เจริญเป็นเลิศอย่างซื่อสัตย์โปร่งใส ฟื้นฟูทุกถนนคลองบึงทุกชุมชนเข้าถึงงานบริกา นด้วยใจ ช่วยเชียร์ช่วยส่งเสริมกันเลือกคนทำงานวิสัยทัศน์กว้างไกล เลือกนายกอบจ.คราวนี้เลือกคำรณวิทย์หรือบิ๊กแจ๊สนั่นไง
มาละโวยมาละวาคำรณวิทย์เขามาอาสาเปลี่ยนแปลง พัฒนาปทุมธานีเลือกอบจ.คราวนี้คำรณวิทย์เข้ามาแรง ขอโอกาสแต่ไม่ขอเวลาปทุมธานีเราช้าไม่ได้ คำรณวิทย์ขออาสาถือธงนำหน้าพร้อมทีมงานมั่นใจ ทำงานด้วยจิตเมตตาสมฉายาพี่มีแต่ให้ อยากเปลี่ยนแปลงปทุมธานีทุกพื้นที่รอการแก้ไข บิ๊กแจ๊สหรือคำรณวิทย์พร้อมเต็มที่โปรดไว้วางใจ เลือกนายกอบจ.คราวนี้เลือกคำรณวิทย์ มาละโวยมา
ค่ะวันนี้เป็นวันดีนะคะ เก่งก็เปิดร้านครัวคุณรันพัชชานะคะ ซอยไทยธานี 35 ในอุตสาหกรรมนวนคร ได้รับเกียรติและเป็นเกียรติมากนะคะ ที่ท่านคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างนายกอบจ.ท่านให้เกียรติมาเปิดงาน ตัดริบบิ้นเป็นมงคลกับชีวิตเก่งมากนะคะ เปิดทุกสาขา ท่านก็ไปทุกสาขานะคะ ครั้งนี้สาขาที่ 5 แล้วนะคะ ถ้ายังไงขอบพระคุณท่านมากนะคะ ที่ให้เกียรติแล้วก็เมตตาเก่งนะคะ